ใส่ ICL จะกระตุ้นภูมิไหมคะ เป็น SLE ค่ะ ทำได้ไหม ก็ตัว ICL เนี่ยวัสดุเป็น inert เพราะฉะนั้นไม่ได้กระตุ้นการอักเสบหรือกระตุ้นภูมินะคะ แต่ในการที่ใส่เนี่ยเป็นการเพิ่มของในลูกตา เพราะฉะนั้นก่อนที่จะใส่เราก็ต้องประเมินลูกตา เช่นถ้าเราเป็น SLE SLE ของเราตัวโรค Active มีการอักเสบที่ตา มีโรคที่จอประสาทตา มีหลอดเลือดอักเสบแบบเนี้ย การที่ไปยุ่งกับตาเยอะเพิ่มของเข้าไปก็อาจจะเป็นการไม่เหมาะนะคะ แต่ถ้าสงบนิ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดีเลย คุณหมอโรคประจำตัวตรวจดูแล้วเนี่ยทุกอย่างปกติที่ตาแบบนี้ก็อาจจะบวกลบพิจารณาได้ต้องตรวจละเอียดจากคุณหมอโรคประจำตัว ตรวจละเอียดจากคุณหมอตาที่ดูแลเราแบบนี้นะคะ ซึ่งการที่จะใส่หรือไม่ใส่เนี่ยต้องชั่งน้ำหนักประโยชน์และความเสี่ยง หากเราชั่งและไม่คุ้มแบบนี้ไม่ใส่อยู่เฉยๆปลอดภัยที่สุด แต่ตัววัสดุเนี่ยไม่ได้กระตุ้นการอักเสบของร่างกายค่ะ